กิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ พื้นที่จังหวัดขอนแก่น ภายใต้โครงการ 3.2-1 การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่วิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดย่อม หรือผู้ประกอบการ ภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอัจฉริยะ กลุ่มเป้าหมาย วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผู้ประกอบการที่มีการจดทะเบียนนิติบุคคล ทะเบียนการค้า ทะเบียนรายเดี่ยว ซึ่งมีหน่วยนับเป็นกิจการตามกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกำหนด ในสาขาอุตสาหกรรมเกษตร รวมจำนวนไม่น้อยกว่า 5 กิจการ
ครับ สวัสดีครับ ผมที่ปรึกษาชื่ออาจารย์ชลินศักดิ์ปังนะครับ วันนี้เราอยู่กับกิจการของ King Cow Farm นะครับ อยู่กับพี่นิดนะครับ น้องนิก แล้วก็น้องนิวนะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้พี่นิดน้องนิก แล้วก็คุณนิวเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิตยาสิทธิหงส์นะคะ ก็ทำกิจกรรมแบบครอบครัวนะคะ เชิญน้องนิกค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องนิกนะครับ นายกิติภูมิธีรศิริพจน์นะครับ ก็เป็นทำกิจกรรมเกี่ยวกับทาง King Co Farm ในธุรกิจนะครับ บริหารเรื่องธุรกิจนะครับผม
สวัสดีครับ นิวครับ ราเมศธีรทัศน์ศิริพจน์นะครับ ทำเกี่ยวควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสินค้าโคขุนนะครับ ภายในฟาร์ม King Cow Farm นะครับ
ในส่วนที่ใน King Co Farm นะคะ มันเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะ ทีนี้อยากพัฒนาต่อยอดจากขี้วัวที่เรามีนะคะ จากที่เราขายแค่ราคาต้นทุนแค่ขายทุกวันนี้ก็คือ 35 แต่ถ้าเรามาอัดเป็นขี้วัวอัดก้อนนะคะ จะเพิ่มราคารายได้ให้เราอีกจากเงินบาทเป็นเงินร้อยอะค่ะ ซึ่งต่อไปมันก็จะทำให้รายได้ที่มันเกิดจากต้นทุนต่ำนะคะ ทำให้ King Co Farm เราจะไปต่อได้นะคะ แล้วก็ขี้วัวก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะได้จัดการง่ายขึ้น แล้วก็มองเป้าหมายก็คือคนเมืองนะคะ
ครับซึ่งตอนนี้นะครับคือมูลวัวหรือขี้วัวเราเนี่ยมีปริมาณ 12 ตันต่อปีนะครับผมซึ่งทางกิจการเนี่ยอยากได้มาทำเป็นปุ๋ยนะครับผมเป็นปุ๋ยที่อัดเม็ดนะครับผมมีคุณภาพและมีคุณค่านะครับแต่ก็ต้องใช้เครื่องแปรรูปนะครับผมซึ่งทางกิจการเนี่ยอยากให้ทางบริษัทอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนใน King Cow Farm นะครับผม
จากที่ปัญหาที่ได้ทำการวิเคราะห์นะครับจะพบว่าสถานประกอบการนะครับมีจำนวนของมูลวัวเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งทางเจ้าของนะครับต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าของตัวมูลวัวนะครับโดยการทำเป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มมูลค่าจากหลักสิบนะครับให้กลายเป็นหลักร้อยดังนั้นทางทีมที่ปรึกษาคิดว่าควรที่จะนำเครื่องจักรเข้ามาช่วยในกระบวนการนะครับการผลิตตัวปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ